คุณกล้าสูญเสียอะไรบางอย่างเพื่อความสำเร็จหรือเปล่า คนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนเลยกว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จเขาต้องแลกกับความยากลำบากต้องแลกกับความอดทนต้องแลกกับเวลาที่เขาควรจะได้รับต้องแลกกับเพื่อนฝูงที่เขาต้องสูญเสียไปกว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จอย่างเช่นทุกวันนี้และคุณล่ะกล้าที่จะแลกความสำเร็จกับสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่าก่อนที่ผมจะมาประสบความสำเร็จอย่างเช่นทุกวันนี้สิ่งที่ผมต้องสูญเสียสิ่งหนึ่งเลยคือการสูญเสียเพื่อนในสมัยวัยรุ่นผมอดีตเคยเป็นเด็กช่างกลติดคุกติดยาเสพติดในตอนนั้นผมมีสังคมเพื่อนที่เสพยาเสพติดเพื่อนที่ไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตเหมือนอย่างผมแต่พอผมมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนผมอยากจะเป็นนักธุรกิจผมต้องพาตัวเองไปอยู่ในสังคมของนักธุรกิจพาตัวเองไปอยู่ในสังคมของคนเก่งๆทำให้เพื่อนหลายๆคนไม่เข้าใจเพื่อนหลายๆคนบอกว่าผมเปลี่ยนไปแต่สิ่งที่ผมบอกกับตัวเองในวันนั้นคือเป้าหมายของกูกูต้องพัฒนาตัวเองกูต้องทำให้ตัวเองเข้าใกล้เป้าหมายให้ยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่กูกำลังเป็นกูไม่สนใจกูต้องทำยังไงก็ได้ให้กูประสบความสำเร็จอย่างที่กูตั้งใจเอาไว้เมื่อไหร่ก็ตามถ้ากูสำเร็จอย่างที่กูตั้งใจกูจะดูแลครอบครัวได้กูจะมีชีวิตที่สุขสบายเพราะฉะนั้นกูแลกแต่ไม่ใช่เพื่อนทุกคนที่เป็นแบบนั้นก็จะมีเพื่อนบางคนที่เข้าใจเพราะฉะนั้นเพื่อนผมอาจจะน้อยลงจนในปัจจุบันผมสามารถประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจร้อยล้านได้ผมต้องขอบคุณในวันนั้นเลยที่ทำให้ผมได้คิดได้เห็นและได้ลงมือทำมันจนประสบความสำเร็จอย่างเช่นปัจจุบันครับ